ป้ายยาลำโพง MicroLab X สอง บอกต่อโดยพิชัย
สวัสดีครับ สวัสดีช่องพิชัยรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพง ชื่อว่า MicroLab X สอง นะครับ เป็นลำโพงแนว sub bass นะครับ เสียงผมก็เป็นนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังเสียงแหบๆอยู่นะครับ โอเค ก็คือผมไม่ได้แกะกล่องนะครับ แต่ผมจะมารีวิวให้ฟังว่า ซื้อมายังไง ซื้อมาจากไหน ซื้อมาแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค ลำโพงนี้เป็นลำโพงแนวสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นลำโพง sub bass sub subwoofer นะครับ ก็คือ ซื้อมาปุ๊บเนี่ย เขาจะมีลำโพงมาให้อยู่สามตัวนะครับ มีลำโพงซ้ายขวา แล้วก็ลำโพงกลางคือ sub bass นะครับ ผมจะทดสอบให้ฟังโดยที่ผมใช้เกมเกมหนึ่งนะเพื่อเอ่อ test speaker ให้ฟังนะครับ โอเค
Desktop list.
อันนี้ผมต่อคอมนะครับ
Microsoft accessible.
จากลำโพง MicroLab X สอง แล้วนะครับ
T text T T S.
อ่ะโอเค ผมขอเข้าเกมนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะเอาเบสออกนะครับ
By audio. By default. By audio. By default.
มา ก็คือผมจะแยกให้ฟังก่อนนะครับว่า อันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวลำโพงนี้นะครับ มาเรามารีวิวตัวลำโพงกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปฟัง test speaker นะครับ เอาเป็นข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหลังนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นสวิตช์แบบนี้ แบบนี้นะครับ เป็นเป็นอยู่ที่ข้างหลังสวิตช์ sub bass นะครับ ส่วนที่เสียบสายไฟนะครับ ก็จะเป็นสายต่อกับลำโพงเลยถอดออกไม่ได้นะครับ เป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ ที่ข้างหลังลำโพงจะมีรูอ่า <coughs> รูต่อจากคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับขออภัยคอมพิวเตอร์เข้าคอมนะครับ ขออภัยครับ ต่อจากคอมพิวเตอร์เข้าเอ่อลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ sub bass ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวเนื้อเนื้อของ sub bass จะเป็นเนื้อนี้ไม้แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีที่หนีบ ก็คือผมจะอธิบายให้ฟังก็ว่าลำโพงซ้ายขวาที่เขาแยกมาให้เนี่ย มันจะไม่มีสายแบบสายเสียบเลยนะครับก็คือ สายเขาเนี่ย เขาจะเป็นสายทองแดงนะครับ ให้เรากดแล้วก็หนีบเอาสายทองแดงแหย่เข้าไปแล้วก็หนีบนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็นผู้พิการทางสายตาก็ต้องค่อยๆลองทำดูนะครับ อาจจะเอาสายทองแดงแหย่ตรงรูยากๆนิดนึงนะครับ โอเคพอหมดตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ต่อมาเป็นเป็นข้างหน้าลำโพงนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างหน้าลำโพงก็จะเป็นเป็นรูรูที่เอาไว้ให้ sub bass ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็มารีวิว volume นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับดีเพิ่งหายสบายใหม่นะครับ เสียงก็ยังแห้งๆอยู่นะครับ เอ่อ volume แรกก็เป็นเร่งเสียงครับ เร่งเสียงนะครับ อ่ะจะลองเปิดเพลงนะครับ เร่งเสียงนะครับ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ
หนึ่งจุดคลิก
อ่ะโอเค ผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังกันครับ อันนี้ไม่ได้เปิดเบสนะครับ เอาแค่ลำโพงปกตินะครับ อ่ะเราจะขยับลำโพงซ้ายขวามาใกล้ๆนะครับ อ่ะผมจะวางไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะผมหันลำโพงก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่ะอย่างนี้ครับ อยู่กลางๆนะครับ ผมจะหมุนสวิตช์นะครับ อันนี้ลำโพงจะแยกมาอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะไม่ดัง อันนี้เป็น volume เอาไว้ pan ซ้ายขวานะครับ หมุนให้มาอยู่ตรงกลาง อ่ะ หมุนมาอีกทางนึง อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมฝั่งขวาก็จะไม่ดังนะครับ ถ้าอยากให้ดังสองฝั่งก็หมุนมาตรงกลาง เขาจะเป็นขีดๆให้เราอยู่นะครับปุ๊บ อ่ามันจะเป็นร่องแบบปึ๊กให้เรารู้สึกอยู่นะครับ <coughs> นะครับ อ่าขยับมาข้างล่างลงมาอีกนะครับ เป็น อ่า เป็น volume นะครับ อ่าแหลมนะครับ แหลมเสียงแซกอันนี้ครับเนี่ย รู้สึกเสียงมันจะแหลมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าหมุนลง เนี่ยเสียงก็จะแบบแบบนี้นะครับ อ่าผมก็ไว้กลางๆนะครับ โอเค อันสุดท้ายเป็นไว้ปรับเบสนะครับ เรามาลองฟังเบสกันดูเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มเพลงให้ใหม่ สักครู่นะครับ อ่ะ ผมจะค่อยๆปรับเบสมาทีละนิดนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว อ่ะ ฟังนะครับ ขอใช้เพลงในนี้นะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเนาะ อ่ะค่อยๆหมุนเบสมานะครับ เบสเขาพอใช้ได้นะครับ นี่ครับ เอามาจอเบสให้ฟังเลยเห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่ผมใส่นิดเดียวนะครับ เบสนะครับ อ่าหมุนเบสมาครับโอ้ยอันนี้แค่ท่วมแล้วนะครับ หมุนนิดเดียวนะครับ หมุนมาตรงกลางครับ อ่าผมจะเอาโทรศัพท์ไปใส่ตรงเบสให้ฟังนะครับ อ่ะฟังไกลๆครับ อืม ถ้าใครชอบลำโพงเอ่อซับวูเฟอร์นะครับ แบบเบสหนักๆผมเชิญชวนเลยเป็นลำโพง แนว มีเป็นลำโพงอ่าลำโพงนี้เป็นสเตอริโอด้วยนะครับ ขออภัยนะพูดลิ้นติดขัด พอดีอย่างที่ผมบอกไว้นะว่าเพิ่งหายจากสบายใหม่ยังพูดยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็คือเป็นลำโพงสเตอริโอซ้ายขวาแยกแยกซ้ายขวาครับโอเค เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับมันจะแยกซ้ายขวาให้ฟัง
The Spirit Wars version. The Spirit Wars version. ศูนย์ หก ศูนย์
อ่าผมจะใช้เกมนะครับเป็น ตัว
By by default.
เทสลำโพงนะครับอ่าฟังครับ
Testing speakers.
เอาใหม่นะครับเอาใหม่ใหม่ผมเล่นเสียงให้ฟังนะครับ โอเคต้องขออภัยนะครับอันนี้ขลุกขลักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมจะเบาเบสลงให้สุดนะครับให้เหลือแต่ลำโพง โอเค ฟังครับ
Main menu. Play as my exit. Test speakers. Select your speaker. Te- by audio. By default.
default นะครับ อ่ะฟังนะครับ เดี๋ยวมันจะปิดตัว
Speech mode off.
หนึ่งสองสาม
Left. Right.
อ่านี่ครับมันจะอาจจะเบานิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ left right ก็คือชัดเจนสเตอริโอมาเล่นเกมดูหนังได้ ได้อรรถรสแน่ ครับ
Speech mode talk.
นะครับ ถ้า ใครซื้อมาแล้วมาดูหนังฟังเพลงนี้โอ้โหได้อรรถรส
Testing speakers.
จริงๆครับ
Testing speaker. Testing testing speaker. Main menu. Play as my exit.
อ่ะ นะครับ
They're waiting you Murray. Have a nice day. หนึ่งจุดเพลงประกอบคลิป
ก็คือ ถ้าใครชอบลำโพงตัวนี้ครับเนี่ย เชิญได้เลยนะครับ เบสเขานี่สมราคานะทุกคน อ่ะฟังใหม่ครับอันนี้ผมจะลองเงียบๆให้ทุกคนลองฟังเพลงนะครับ อ่ะเพลงขึ้นใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวปรับลำโพงดีๆกันนะครับ โอเค ไปเปิดเบส อันนี้เปิดนิดเดียวนะครับ ขออภัยที่มีเสียงไลฟ์เข้าในคอมด้วยนะครับอันนี้ผมต่อคอมนะครับ อ่ะลองเอาเบสตรงกลางๆนะครับ โหหนักมากนะครับ อ่ะ หมุนให้หมด ฟังนะครับ โอ้โหสุดยอดไหมครับ เพราะฉะนั้นใคร ถ้าเปิดแรงๆนี้สะเทือนนะครับมองเลย อ่าเอาไว้ที่กลางๆนะครับมันจะเป็นร่องๆครับเวลาหมุนมันจะปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกนะครับ โอเค การรีวิวลำโพงก็มีแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปกับสำหรับเพลงนี้นะครับ สวัสดีครับ
ร้านอีมาร์ทเพิ่มเพื่อนใน Line ได้ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ติดต่อได้ทั้ง Line และเบอร์โทรเลยนะครับผมได้มาในราคา สองพันสามร้อย บาท ใครสนใจลองโทรไปสอบถามได้เลยครับ พี่เขาใจดีบริการดีครับ หรือลองไปตามช่อง YouTube ของเขาก็ได้มารีวิวลำโพงหลายตัวเลยครับ